วันนี้จะมาเก็บ ดอกกะเพรา เอาไป เพาะเมล็ด ในแปลง ที่ปลูกไว้ครับ เพื่อจะได้ขึ้น เมื่อตอนรดน้ำ ยามนี้ไม่มีฝนก็ต้องอาศัยเพาะด้วยการรดน้ำ เราจะเก็บ เฉพาะดอกที่ ออกสีน้ำตาลบ้างแล้วครับ เพราะว่าดอกจะแก่ แต่ก็อย่าให้ดอก แก่มากจนเขาเมล็ดร่วงไปหมดแล้วเหลือแต่ดอก สีน้ำตาลแบบนี้ นี่ครับ เราจะเก็บไปเพาะในแปลง มีเยอะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เราก็จะเอามาโรย ขยี้ให้เม็ดเขาร่วงแบบนี้ทั่วไปครับ ในแปลงที่เราปลูกกะเพราไว้ นี่ครับ เอามาปลูกไว้ไม่นาน ก็เริ่มฟื้นตัวดีแล้ว แต่เรา ดินแบบนี้ เขาไม่ขึ้นแน่ครับ เพราะเจอแดดไม่มีความชื้น เราต้องใช้ฟาง เอามาคุม ให้ทั่วครับ ต่อไปเรารดน้ำบ่อยๆเข้ากะเพราที่โรยเมล็ดก็จะขึ้นแทรกทำให้มีต้นพันธุ์ไปปลูก ที่อื่นต่อไป นี่ก็จะมีแมลงมากวนบ้างแล้วครับ ยังไม่ได้ใช้น้ำหมักมาไล่ ก็ฟื้นตัวดีครับ ปลูกมาใหม่ๆได้สัก10 กว่าวัน ก็เป็นกะเพราที่ขึ้นมา โดยการทำ โรยเม็ดไว้แบบนี้ เราก็แยก คลุมให้ทั่วโคน รอบโคนต้นของกะเพราที่ นำมาปลูกไว้ก็จะดีครับ เพื่อรักษาความชื้นหน้านี้แดดแรงมาก คุมทั้ง ที่เราหว่านเมล็ดไว้ และต้นที่เรา เอามาปักไว้ อันนี้ก็คือรอดแล้วนะครับ แต่แมลงจะเริ่มมากวน ถ้ามีดอกกะเพราที่แยกมาจะอยากมีดอกเราก็เด็ด ยอด ที่มีดอกทิ้งไปเขาก็จะแตก กิ่งมา ได้อีก นี่ครับแมลงปลิวออกไปแล้ว มีแมลงทุกที่ครับ เดี๋ยวนี้แมลงเยอะ คลุมต้นให้ทั่ว เพื่อ ความชื้นจะได้ มีอยู่ตลอด หลังจากเรารดน้ำไป ไม่งั้นเจอแดดกลางวันแดดจ้ามากครับ ทำให้ดินแห้ง พืชผักของเราก็จะงามช้า และพร้อมกันนั้นเมล็ดพันธุ์ที่เอามาโปรย ก็คงสัก10 วันครับ อาจจะเริ่มขึ้น เราก็จะได้มีเมล็ดพันธุ์ไปปลูก ทยอยปลูกเรื่อยๆ ต้นพันธุ์บางทีเขาขึ้นเองเขาจะมีอายุมากก็เลย ออกดอกไวนี่ครับ เพิ่งจะแตกแขนงมาก็ออกดอก แมลงก็บินกันหึง ออกดอกแทบทุกยอดทั้งที่ เพิ่งจะปลูกไม่นาน ก็ฝากไว้ครับปลูก พืชผักต้องหมั่นดูแล แล้วจะได้ผลผลิตดี ต่อไปเขาก็งาม ถ้าเราไล่แมลงอยู่เรื่อยๆ กะเพราเป็นพืชที่แมลงชอบมาก เพราะว่าอย่างน้อยก็มี กลิ่นหอม ทำให้แมลงชอบ นี่ครับเราก็มาโรยไว้แบบนี้ แล้วก็เอาฟางมาคลุม ทั่วไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ